เจริญสุข ทุกคนในเช้า <coughs> เออวันนี้เป็นวันพระ <coughs> พฤศจิกา เป็นยังไงเรา ให้ฟังธรรมะ หลายๆอย่างประกอบกัน ธรรมะหักมุม ธรรมะ เอ ไอ อะไรบ้างหลายอย่าง ก็ อะไรเป็นข้อที่ดีๆ ที่สมควรที่จะให้ ญาติโยม มหาชนทั้งหลายได้ยินได้ฟัง เราก็ได้ เช็ค ฟังดูแล้ว ก็ ไม่เพี้ยนเท่าไหร่ อันไหนที่ ฟังแล้วไม่น่าจะเข้าใจ เราก็ไม่ ให้ฟัง อ่า เราก็ไม่ลงส่งมาให้ อันไหนที่ฟังแล้วเข้าใจและมีประโยชน์ แก่บุคคลทั้งหลายที่ <coughs> เข้ามาประพฤติปฏิบัติหรือ มา ฟังธรรมสุตตะให้มาก ได้มาก หรือเข้าใจมาก เราก็จัดมาให้ ไม่ใช่ว่าเราจะไปให้ฟังมั่วๆ ฟังแล้ว มีผลด้วย ได้ด้วย มีประโยชน์ในการฟัง ได้ประโยชน์ในการฟัง การได้ยิน หรือนำไปปฏิบัติ ด้วยก็ยิ่งดีมากเลย <coughs> ประโยชน์ที่ได้น่ะ คือมันจะได้ทีละนิดทีละหน่อย ถ้าฟังไปมากๆสะสมไปมากๆเนี่ย เราไปเข้าใจทั้งหมดนั้นน่ะ นั่นแหละ เป็นผล ถ้าเรานำไปปฏิบัติ มีการ <coughs> ปล่อย ทิ้ง อารมณ์ต่างๆได้ นั่นแหละคือผล ถ้าปฏิบัติยังไม่ได้ ยังไม่ปล่อย ยังไม่ละ ยังไม่วาง เรียกว่าปฏิบัติเอา เอาอะไร ปฏิบัติเอาอาสวะทั้งหลายมาใส่ตัว อาสวะกิเลสนั่นแหละ นำเอากิเลสเข้ามาใส่ตัวเอง คิดว่าสิ่งนั้นดี ควรยึดเอาไว้ เนี่ย ตรงนี้ เป็น เป็นยึดเอากิเลส เป็นการยึด เป็นสังโยชน์ หากฟังแล้ว เข้าใจ แล้ว มีการปล่อยวางอารมณ์ ต่างๆได้บ้าง แม้จะยังไม่มาก ก็ได้เห็นผล ก็มีผลเกิดให้แล้ว สมควรที่จะทำให้มาก เพื่อจะได้ ผลมากๆ ได้ผลเนี่ย มีผลเนี่ย เรียกว่าจะได้เนี่ย มันได้ความว่างนะ มันได้ปล่อยได้ละได้วาง ไม่ใช่ได้มายึดเอา ไม่ใช่ ได้ปล่อยได้ละได้วาง อันนี้ ถึงเรียกว่า มีผล ได้ผล เห็นผล เรียกว่าเห็นผลนั่นแหละ มันถึงจะถูก คือว่าเราไม่ได้ยึดเอามา คือเราปล่อยวางทิ้ง นั่นแหละ คือเห็นผลแล้ว เห็นผลที่มันละ มันปล่อย มันวาง มันทิ้ง ไปจากกิเลส หรืออารมณ์ เดิมที่เรามีอยู่ อารมณ์เดิมอันเป็น อุปนิสัย ที่ฝั่งไม่ดี นะ เป็นนิสัยไม่ดีเนี่ย ทำไว้เป็นอุปนิสัยคือความเคยชิน ก็เป็นไปตามอารมณ์นั้นๆ มีนิสัยไม่ดี คนนั้นมีนิสัยดี คนนี้มีนิสัยไม่ดี นั่นแหละ คือ สภาวะของเราที่เกิดมา มีสภาวะอันที่ไม่เหมาะไม่ควรอย่างเงี้ย พูดจาก็ ไม่น่าฟัง การกระทำก็ไม่ดี สติปัญญาก็ไม่ได้ ไม่มี อันเนี้ย มันเป็นโลกโลก เป็นบ้านบ้านเราที่เกิดมากัน ขึ้นอยู่ที่เราเนี่ย สร้างอะไรเอาไว้ตอนนี้ ถ้าไม่ละไม่ทิ้ง มันจะไปเป็นผลในภพต่อไป หรือภพปัจจุบัน ถ้าพูดไม่ดี ก็มีคนติเตียนนินทา เนี่ยผลมันมาแล้ว ถ้าทำดี คนสรรเสริญ อันนี้ผลมันมาแล้วในปัจจุบัน ได้รับแล้ว อันนี้เราแยกแยะให้ เดี๋ยวจะบอกว่าจะไปได้รับผลในภพไปภพหน้าภพหน้า คือถ้าเรายึดเอาไว้ปุ๊บตอนตายไปเนี่ย มันจะติดไปเลย เขาเรียกว่า เกิดมาแล้วเอาอะไรไปได้ <coughs> นะ ถ้า พระพุทธเจ้าบอกก็ เอาอะไรไปไม่ได้ นอกจาก บุญ และบาปเท่านั้น ที่จะติดไป ติดไปเพราะอะไร เพราะอะไรถึงได้ติดไป เพราะเรายึด เป็นอุปนิสัยเอาไว้ ตอน เราเป็นมนุษย์อยู่เนี่ย มีอะไรอะไรก็ไม่ได้ปล่อยไม่ได้ทิ้งไม่ได้วางเลย ไม่ได้ละอะไรสักหน่อยเลย ตายไปปุ๊บมันก็ติดไปทั้งหมดเลย นั่นแหละ กรรมใดใครทำเอาไว้จะน้อยก็ตามมากก็ตาม จะดีก็ตามชั่วก็ตามย่อมได้รับผลของกรรมนั้น ตรงนี้เองที่มันไปตามเรา ที่มันติดตามเรามา ทีนี้มาถึงภพ ชาตินี้ มาเจอคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว ให้ ประพฤติปฏิบัติ นะ ได้ยินได้ฟังแล้วประพฤติปฏิบัติ นิดๆหน่อยๆก็ยังดีกว่าไม่ทำ นะ พระศาสดาขอแค่เพียงลัดนิ้วมือเดียว ที่มาลู่ลมหายใจตัวเองเอาไว้ หายใจออกหายใจเข้าเนี่ย แค่ลัดนิ้วมือเดียวเนี่ย แค่นี้ก็เป็นบุญแล้ว จะกล่าวไปใหญ่จะทำให้มากยิ่งทำมากยิ่งได้มาก แล้วเราจะทำหรือแค่ครั้งเดียวเนี่ย ลมหายใจ เราจะไม่ทำหรือสักสามนาที แต่ฆราวาสญาติโยมในพระพุทธเจ้าให้ทำสามเวลา เช้ากลางวันเย็น แค่เพียงลัดนิ้วมือเดียว แต่ละครั้ง แค่นี้ก็เป็นบุญเราไม่ขอเอพระพุทธเจ้าท่านไม่ได้ขอมากนะขอให้เราทำแค่ ลัดนิ้วมือเดียววันละสามครั้ง แค่นี้ก็เป็นบุญ ก็น่าจะทำอยู่นะ น่าจะทำ มันไม่ได้ยากอะไรเลยไม่ได้เสียเงินเสียทองไม่ได้ ไป <coughs> ยกคลายกครูยกอะไรก่อนที่จะทำ แค่นั่งปุ๊บทำปุ๊บปั๊บเนี่ยหนึ่งนาทีเสร็จแล้วอย่างเนี้ย มันง่ายๆเองอะ ทำบุญเนี่ย อืม <coughs> มันง่ายๆทำอยู่ที่ไหนก็ได้ อยู่ที่ ทำอะไรอยู่ก็ทำได้นะ ควรจะทำ ควรจะประพฤติปฏิบัติก่อนที่จะตาย เกิดมาแล้วมันต้องตายนะ ตายแล้วจะไปไหน ไปนรกหรือไปสวรรค์ รู้ทางหรือยัง ถ้ายังไม่รู้ทางก็เข้ามาศึกษาคำสอนของพระพุทธเจ้า จะเห็นหนทาง ถ้างั้นเราจะไม่เห็นหนทางเราจะมืด ไม่รู้ทางที่จะไป พบต่อไป ถ้าเราเข้ามาศึกษาคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วจะเห็นหนทางอย่างแจ่มแจ้ง นะ ไม่ได้มืดต่อไป ไปแบบสว่าง ไม่ได้ไปมืด ไม่ได้ตก <coughs> ตกลงไปในที่ชั่วไม่ได้ตกลงไปใน ทุคติวินิบาตนรก สมควรที่จะทำสมควรที่จะประพฤติปฏิบัติสมควรที่จะศึกษาไว้ เพื่อประโยชน์ เพื่อ ภพต่อไป ที่หลายๆภพที่เราจะต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่นี้ หรือจะได้เป็นมนุษย์เป็นส่วนมาก อืม อยู่ขึ้นอยู่ที่เราปรารถนา และประพฤติปฏิบัติ ปรารถนาแล้วไม่สร้างเหตุ หรือสร้างเหตุไม่ถูกต้องมันก็ไปไม่ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดแต่เหตุ ไม่มีเหตุเป็นไปไม่ได้ ต้องมีเหตุ เหตุที่เราจะต้องไปดี เราก็สร้างเหตุที่ดีเอาไว้ เหตุที่จะทำให้เราไปทางที่ไม่ดี เราก็เป็นผู้ที่ทำเหตุไม่ดีเอาไว้ ตั้งแต่ เป็นมนุษย์อยู่นี้ ตายแล้ว หมดสิทธิ์ จนกว่าจะสิ้นกรรมนั้น จนกว่าจะได้เกิดเป็นมนุษย์ใหม่ ถึงจะได้ทำใหม่ หรือไม่ หลายๆคนในโลกเนี่ย ไม่เคยทำใหม่เลยทำไม่เคยทำบุญเลยทำใหม่เนี่ยเกิดมาและได้เป็นมนุษย์แล้วเนี่ยมีแต่ทำที่สิ่งที่ไม่ดีเป็นส่วนมากเลยสัตว์ในโลก ที่เกิดมาแล้ว ไม่เคยเลยที่จะ หันมาทางที่มันดี มีแต่หมกมุ่น อยู่ในกามทั้งหมดเลย ไม่สลัดออกเลยกามเนี่ย ไม่เคยทิ้งไปเลย มันแล้วก็เลย เป็นคนที่โง่เขลาเบาปัญญาไปเลย ไม่มีปัญญา วันนี้ก็สมควรแก่เวลาประมาณ แค่นี้ก็พอ นะ อนุโมทนากับผู้ชมผู้ฟัง